ท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะก็เชิญชวนประชาชนร่วมถวายพระพรวันพ่อนะคะก็แล้วก็มาร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อขณะที่ขอความร่วมมือทุกคนนะคะช่วยกันเดินหน้าตามรถแมพพร้อมแจงงานที่กำลังเร่งปฏิรูปย้ำพยายามให้เสร็จภายในเดือนกรกฎาคมปีหน้านะคะในส่วนของแม่น้ำห้าสายก็ยังคงหารือกันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวผ่านรายการคืนความสุขให้คนไทยนะคะทางสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยถึงกิจกรรม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อนะคะว่าในวันซ้อมใหญ่เนี่ยขอความร่วมมือจากประชาชนทุกคนช่วยกันวางแผนการเดินทางการจราจรต่างๆให้ดีสำหรับการรับเสื้อพระราชทานพร้อมเข็มกลัดสายรัดข้อมือนะคะในวันนี้และก็วันพรุ่งนี้หากมีปัญหาเนี่ยสามารถติดต่อสายด่วน หนึ่งหนึ่งสองสอง ได้นะคะสำหรับพี่น้องคนพิการเนี่ยจะใช้การเปลี่ยนภาระให้เป็นพลังเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันทั่วโลกซึ่งก็ได้มีการจัดคนคอยดูแลในเรื่องอำนวยความสะดวกการซ่อมรถไว้แล้วด้วยค่ะ
ค่ะทั้งนี้นะคะพลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่าในเรื่องของการที่จะร่วมกันปั่นเพื่อพ่อนั้นทุกคนจะต้องร่วมถวายพระพรร่วมกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระเกียรติ พระเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้า ธันวาคมนะคะนอกจากนี้เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวหลายเรื่องหลายประเด็นด้วยกันนะคะถ้าเป็นเรื่องของการบริหารงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าในส่วนของการบริหารงานของรัฐบาลนั้นจะมุ่งเน้นการบูรณาการการทำงานของข้าราชการร่วมกับประชาชนในเรื่องของการเชื่อมโยงหน่วยงานถือเป็นเรื่องสำคัญและเป็นสิ่งที่เป็นปัญหามายาวนานทำให้การแก้ไขปัญหาเป็นไปได้ยากเนื่องจากที่ผ่านมามีหลายเรื่องที่ถูกสะสมมาเป็นเวลานานและไม่ได้รับการแก้ไขไม่ตอบสนองผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนสนองแต่กลุ่มตัวเองและพวกพ้องและอาจจะไม่ใช่นโยบายเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงดังนั้นวันนี้รัฐบาลคสช.กำลังดำเนินการจึงขอความร่วมมือจากทุกคนว่าสิ่งที่รัฐบาลและคสช.กำลังจะทำในระยะต่อไปนี้จริงๆแล้วเริ่มมีการดำเนินการมาตั้งแต่ต้นและพยายามจะทำให้ได้ภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งก็เป็นไปตามรถแมพค่ะ
ค่ะสำหรับความเชื่อมโยงแม่น้ำห้าสายนะคะก็ได้มีการพูดคุยกันเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องเพื่อจะหารือแล้วก็ส่งข้อมูลให้พิจารณาให้ตรงกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิรูปโดยแนวทางก็คือต้องคำนึงถึงยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปีด้วยทุก ห้า ปีจะต้องมีการประเมินผลจะต้องนำไปใช้ให้สอดคล้องในการจัดทำแผนปฏิรูประยะที่หนึ่งตามรถแมพที่เหลือก่อนส่งต่อรัฐบาลหน้าต่อไปหลังจากนั้นนะคะก็จะวางอนาคตให้กับคนในชาติให้ต่างชาติต่างประเทศไว้วางใจเชื่อมั่นในการค้าการลงทุนดังนั้นก็ขอความร่วมมือรัฐราชการธุรกิจเอกชนประชาสังคม เอ็น จี โอ ภาคประชาชนต้องคำนึงถึงองค์รวมในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะผู้มีรายได้น้อยต้องให้ความรู้มีการศึกษามีอาชีพมีรายได้ที่เพียงพอเพื่อทำให้ประเทศมั่นคงทั้งนี้นะคะเจตนาของตัวเองเนี่ยก็เพียงแค่ต้องการแก้ปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหาใหม่โดยยึดหลักกฎหมายเป็นหลักค่ะ